ทดสอบทดสอบ ขออนุญาตเปิดไมค์ครับผม ทดสอบทดสอบทดสอบ เป็นใหม่นิดนึงครับ โอเคนะครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินชัดเจนไหมครับ ครับ โอเคครับ ไมค์นิดนึงครับ เปิดไมค์ครับ ครับ สวัสดีท่านผู้เข้ารับการอบรมในวันนี้ทุกท่านนะครับ ผม นายกสิณพจน์ พรมดอนกอยนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังประโดนะครับ ยินดีต้อนรับคณะผู้เข้าอบรมทุกท่านนะครับ วันนี้โรงเรียนบ้านวังประโดได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดอบรม การใช้งานโปรแกรม OBS เพื่อการพัฒนาสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับท่านจะได้รับอะไรบ้างนะครับ การใช้งานโปรแกรม OBS เบื้องต้นนะครับ เพื่อให้พวกเราได้ไปพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของเรานะครับ ทำไมต้อง OBS และ OBS เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ หลายๆท่านคงอยาก จะทำความเข้าใจกับการใช้งาน OBS นะครับ เห็นในคลิปใน YouTube อะไรมากมายนะครับ แต่ยังงงๆสงสัยอยู่ว่าจะเอาไปใช้งานทำอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้ 3 ชั่วโมงที่ผมจะมอบให้นี้นะครับ ท่านผู้เข้ารับการอบรมจะได้อะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นมาดูซะก่อนว่า OBS คืออะไรนะครับ OBS ย่อมาจาก Open Broadcaster Software Studio นะครับ พูดง่ายๆคือเป็นสตูดิโอหนึ่งของโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ เอาไว้ ในการถ่ายทอดสดหรือบันทึกหน้าจอ พูดง่ายๆก็คืออะไรที่อยู่ในหน้าจอโน้ตบุ๊กหน้าจอคอมพิวเตอร์ เราสามารถจะบันทึกนะครับ เป็นวิดีโอไว้ได้หมดเลยนะครับ นิยมใช้ใน พวกเล่นเกมโชว์นะครับ เล่นเกมออนไลน์นะครับ แล้วก็ไลฟ์สดทั้งวันทั้งคืนนะครับ เป็นเห็นหลายๆอย่างนะครับที่อยู่ใน Facebook Live นะครับ ในช่องของ YouTube ต่างๆนะครับ แล้วก็ในแอป Stream นะครับ แอปสตรีมมิ่งของ นักเล่นเกมนะครับ หลายๆคนนะครับ สำหรับทางด้านการศึกษาก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ อย่างเช่นเราได้ทำสื่อการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ ข้อดีของการใช้งาน OBS นะครับ ข้อ1เลยนะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ ข้อ2 สามารถสร้าง layer ซ้อนกันได้มากๆนะครับ หลาย layer มากนะครับ ข้อ3 ใช้ได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ ข้อ 6 ใช้ร่วมกันกับโปรแกรม ต่างๆในคอมพิวเตอร์ได้ทุกโปรแกรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PowerPoint เป็น YouTube เป็น Facebook เป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ ทุกๆโปรแกรม Zoom ก็ยังได้เลยนะครับ ข้อ 5 เหมาะมากสำหรับจะนำไปใช้ทำ สื่อการเรียนการสอนออนไลน์ในยุคการแพร่ระบาดของโควิด 2019 นะครับ เหมาะมากเลยนะครับ ข้อ 6 ใช้งานง่ายมีปุ่มน้อยไม่ซับซ้อนปุ่มควบคุมนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นปุ่ม Start ปุ่ม Stop นะครับ มี scene มี source นะครับ ให้เราเลือกนะครับ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ให้เราใช้ได้งานได้ สะดวกรวดเร็วนะครับ ข้อ 7 ข้อสุดท้ายนะครับ เป็นสิ่งที่ผมถูกใจผมมากเลยนะครับ หลังจากที่เราเคยใช้โปรแกรมในการตัดต่อวิดีโอนะครับ ซึ่งจะต้อง Export ใช้เวลานานมากนะครับ 6-7 ชั่วโมงนะครับทำคลิปไม่กี่นาทีใช้เวลานาน แต่ข้อ 7 นี้ข้อนี้ของ ข้อดีของการใช้ OBS เนี่ย ส่งได้ไม่ต้องรอการประมวลผลนะครับ คือพออัดเสร็จสามารถส่งต่อได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องไปรอการประมวลผลอะไรมากมายนะครับ เราก็ไปฝากลิงก์ไว้ที่ YouTube ได้เลยนะครับ เป็นยังไงครับ การใช้โปรแกรม OBS นะครับ หลายๆท่านที่มาในวันนี้ผม เชื่อเลยว่าท่านคงอยากจะ นำความรู้นี้ไปใช้นะครับ เพื่อพัฒนาเด็กๆของเรานะครับ ให้ มีการเรียนรู้ที่สนุกสนานเพิ่มมากขึ้นนะครับ และเป็นสื่อที่ทันสมัยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้พวกเรา ขอให้พวกเราเรียนอย่างสนุกนะครับ เรียนอย่างสนุกเรียนอย่างมีความสุขนะครับ ผมขอฝาก ประโยคกินใจสักหนึ่งประโยคนะครับ จากแจ็คหม่านะครับ ผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ มีโอกาสอยู่ในทุกวิกฤตเสมอ จงมองหามันให้เจอนะครับ ขอบคุณมากครับ อยากปิดไมค์ก่อนนะครับ ปิดไมค์